เรามาดูในบทที่ 4 นะ บทที่ 4 ของวิชาหลักศรัทธา เราจะเรียนเรื่องอะไรคะ การศรัทธา
คัมภีร์ค่ะคัมภีร์ครับ
อ่านให้ยาว
การศรัทธา
อ่านให้จบด้วย
การ
มันก็จะอ่านไม่ยาก
การศรัทธาต่อ
ศึกษาต่อบรรดาคัมภีร์
บรรดาคัมภีร์บากุสค่ะเรามาดูความหมายของการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ คัมภีร์คืออะไรคะ
อ่านกันเลย บทบัญญัติ
บทบัญญัติที่เป็นคำสอนของอัลลอฮ์
สำหรับมนุษย์
สำหรับมนุษย์
ทุก
ทุกคน
คน บากุสค่ะ บทบัญญัติที่เป็นคำสอนของอัลลอฮ์สำหรับมนุษย์ทุกคน เรารู้จักคัมภีร์ไหมคัมภีร์
รู้จักครับ
คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยอยู่ในส่วนหนึ่ง อัลกุรอานนี่เป็นส่วนหนึ่งของคัมภีร์ไหม
ส่วนหนึ่งครับเป็นค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าคัมภีร์มีกี่เล่มนะคะ ต่อไปการเชื่อ
มีสี่เล่ม
ใจเย็นๆเลยรอก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> จะไปแล้วใช่ไหม จะไปด้านล่างแล้วใช่ไหม ใจเย็นๆรอก่อน ต่อไปการเชื่อ ต่อคัมภีร์นะคะการเชื่อต่อคัมภีร์เชื่อแบบไหนเชื่อมั่นนั่นเองนะคะ หมายถึงอะไรคะการเชื่อว่า
เชื่อว่าอัลลอฮ์ได้ประทานคัมภีร์ให้แก่มนุษย์ ทุก
ทุกยุค
ยุค
ยุค
ทุกยุค
ทุกคน
สมัย
ทุกสมัย
สมัยจนถึง
สมัย
สมัย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะการเชื่อต่อคัมภีร์หมายถึงการเชื่อว่าอัลลอฮ์ได้ประทานคัมภีร์ให้แก่มนุษย์ทุกยุค ทุกสมัยจนถึงสมัยนบีมุฮัมมัด
ยายฝนเพี้ยนอยู่
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เขาก็จะคุยกัน
ต่อไปคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ประทานลงมามีจำนวนมากมีมากนะคะ
ฟัง
ที่สำคัญมีกี่เล่มคะ
สี่เล่มค่ะสี่เล่มครับ
4 เล่ม ที่สำคัญนะแต่ที่อัลลอฮ์ประทานลงมามีจำนวนมากนะคะ มีจำนวนมาก นะคะที่สำคัญมี4เล่มนะคะคัมภีร์ที่ต้องรู้จัก คัมภีร์ต้องรู้จักมีอะไรบ้างนะคะบรรดาคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ประทานให้กับบรรดารอซูลมี104เล่ม104เล่ม
และคัมภีร์ที่สำคัญ
และคัมภีร์ที่สำคัญมีกี่เล่มคะ
มีสี่เล่มคือ คัมภีร์เตารอต
มีสี่เล่มหนึ่งคัมภีร์อะไรเอ่ย
เตารอต
เตารอตนะคะ ประทานอัลลอฮ์ประทานให้แก่ท่านนาบี
มูซา
มูซาอะลัยฮิสสลาม
อะลัยฮิวะซัลลัม
อะลัยฮิสสลาม
อะลัยฮิสสลาม
ถูกต้องค่ะต่อไปสองคัมภีร์อินญีล อัลลอฮ์ประทานให้แก่ท่านนาบี
อัลลอฮ์ ประทานให้แก่ มูซา
ค่ะ
อีซา
อีซา
อะไร
อะลัยฮิ
อะลัยฮิสสลาม
สลาม
โอเคอะลัยฮิสสลามได้ไหมอะลัยฮิสสลาม ได้นะต่อไป
ได้ครับ
สาม คัมภีร์ซาบูร
พระพุทธ
ใช่ค่ะคัมภีร์ซาบูร
อัล
อัลลอฮ์ประทานให้แก่ท่านนบีด
วูด
าวุด
อะไร
อะลัยฮิสสลาม
ส ลาม
อะลัยฮิสสลาม
สี่
ที่สี่ก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ อัลลอฮ์ประทานให้แก่ท่านนบี
อัลลอฮ์ประทานให้แก่ท่านนบี
มูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัล ลัม
โอเค
ศ็อล
เราจะสังเกตนะ
ลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลั
เราจะสังเกตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้กับใครคะ
ม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ใช้กับท่าน
ใช้กับท่านนบีมุฮัมมัด
ใช้กับ นบีมูฮัมมัด
ท่านเดียวนะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
วาจากับนบีคนเดียว
ใช่ค่ะใช้กับท่านนาบีนะคะนบีมุฮัมมัดท่านเดียวส่วนนบีคนอื่นก็จะเป็นอะลัยฮิสสลามหมดเลย เราลองสังเกตสิ ข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งเป็นอะลัยฮิสสลามใช่ไหม ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม
ครับ
สองท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม สองแล้วนะส่วนสามท่านนบีดาวุดอะลัยฮิสสลามแต่ข้อที่สี่ จะเป็นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม เราสังเกต
เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนตรงที่ท่านนบีมุฮัมมัดใช่ไหม
ไม่เหมือนกันค่ะ
ส่วนท่านอื่นก็จะใช้คำว่าอะลัยฮิสสลาม
ใช่
เราลองสังเกตซิวันที่เราเรียนที่ ฟัรฎูอีนใช่ไหมเวลาเราท่องอะไรนะท่านรอซูลที่ต้องรู้จักมี25ท่าน จำได้ไหม อาดัมอิดริส จำได้ไหมคะ พร้อม satu dua tiga
จำได้ค่ะ
จำได้ครับ
อาดัม ไหนท่องสิคะอาดัมอิดริส
หนึ่งอา
สอง
ดัม
อาดัม อิด
อาดัมอิด
ริส
ริสนูฮุด
นูฮุด
ซอและ
ซอและ
ซอและอิบ
อาดัม
รอฮีมอิสมา
อิด ริส
อีล
นู
ฮุด
ฮุดซอและอิบรอฮี
ฮุดซอและ อิบรอฮีมอิสมาอีล
ม อาดัมอิดริส
นูฮ นู
ฮุดซอและอิบรอฮีมลูตอิสมาอีลอิสฮักยะกุบยูซุฟอายุบซุลกิฟลีมูซาฮารูนดาวุดสุไลมาน
อายุบ ชูไอ
รู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าเราเวียนเวียนด้านหน้าทำไมเวียนเวียนกัน
ชูไอ อิลยาสอาลีย ยายะยะอิลัยฮิวะซัลลัม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะ
คุณครูเป็นคนมาครับ
ครูรู้สึกว่าเรามักจะเวียนเวียนกันพร้อม1อาดัม
อาดัม
2อิดริส
อิดริส
หนึ่งอาดัมสองอิดริส
สาม นูร สี่ฮุ
สามนุ
3
ร
นุ
สี่ฮุด
4ฮุด
สามนุสี่ฮุด
5 ซอและ
ห้าซอและ
ห้าซอและ
หกอิบ
6 อิบ
หก
รอฮีม
ราฮิม 7อิสมา
อิบรอฮีม
เจ็ด
อีล
เจ็ด
อิสมาอีล
อิสมาอีล
8
แปด ลุดก่อนไหมอะครู
ลุด ลุดก่อน8ลุด9อิสฮัก
ลุต เก้าอิสฮัก
ฮัก
10ยะกุบ
10 ยะกุบ
ยะกุบ
11ยูซุฟ
11 ยูซุฟ
อายุบ
12อายุบ 13ซุกิลฟลี
สองอายุบ สามชู
ลี
สี่
14นบี14 ชูไอ
น บีดาวุด
นะคะ15ยูนุส 16มู
ชูไอ ไอ
ซา17ฮารูน
ยูนุส มูซา
18อิลยัส
มูซา
18อิลยัสนะคะ19อัลยาซัก20ดาวุด
อินยัส
21สุไลมาน22 ซาการิ
เก้า อันยาซะ
ยา23ยะฮยา
ดาวุด
24อีชา25
21 สุไลมาน
ยา
ยะฮยา อีซา
25
ศ็อลลัลลอฮุ
มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
วะอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกต้องนะคะซึ่ง
25ท่านนบีมุฮัมมัด
ถูกต้องค่ะ ซึ่ง บรรดารอซูลที่เรารู้จักที่เราต้องรู้จักนะคะมี25ท่านเนี่ยเราจะไปเรียนในบทที่5ในบทที่5ก็คือใบงานถัดไปนะคะซึ่งหลายๆคนก็จำได้แล้วถูกไหมคะ ถูกไหมเราจำได้อยู่แล้วใช่ไหม
จำได้ทำไมที่โรงเรียนหนูกับโรงเรียนของคุณครูไม่เหมือนเนี่ยค่ะ หนูจำได้ แล้วค่ะที่ท่านนบีของหนูไม่เหมือน
ดังของ
ท่านนาบีไม่เหมือนกัน
สลับกัน
สลับกันใช่ไหมแต่ว่ามีครบถึง25ใช่ไหมคะมี26ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะไม่มี26นะเคยมีข่าวครั้งหนึ่งนะเคยมีข่าว ไม่แน่ใจว่าที่ตรังรู้สึกนะคะ ถ้าครูจำไม่ผิดนะที่ตรังนะคะมีข่าวบอกว่ามีท่านนาบีคนที่26มีท่านนาบีคนที่26อันนี้เป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมคะ
ข่าวปลอมค่ะ
ข่าวปลอมแน่นอนนะ หลังจากท่านนาบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีท่านอื่นแล้วนะ โอเค ต่อไป เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ เนื้อหาเดิมของเรานะคะเนื้อหาเดิมด้านล่างยังไม่อ่านนะด้านล่างเขาบอกว่าบทบัญญัติที่กล่าวถึงในคัมภีร์เตารอตอินญีล และซาบูตที่ตรง หรือ เหมือนกับคัมภีร์อัลกุรอานนั้นจำเป็นต้องศรัทธาและสิ่งที่ขัดต่ออัลกุรอานจำเป็นต้อง ปฏิ อ่านว่ายังไงปฏิอะไร ปฏิเสธนั่นเองนะ ทั้งหมดนี้นะคะทั้งหมดนี้ทั้ง4นะคะทั้ง4ไม่ว่าจะเป็น
ปฏิเสธ ปฏิเสธเสธ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
เสธ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูไปที่ตรงนี้ก่อน นะคะเรามาดูนะคะ ในสี่คัมภีร์นี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้เราวงกลมนะคะ เราหาดินสออันล้ำค่าหรือว่า หา ให้ทุกคนหาดินสออันล้ำค่าของตัวเองนะคะ เรามาดูนะคะ ครูต้องการนะคะครูต้องการให้เรารู้แบบนี้ให้เราจำง่ายๆ1เตารอตเตารอตนะคะ
เห็น ค่ะ เห็นครับ
ค่ะเตารอตนะคะ
เห็นค่ะ
จะคู่กับนบีมูซา เวลา นะคะ เตารอตคู่กับนบีมูซา เตารอตคู่กับนบีมูซา อินญีล อีซา ท่านนบีอีซานะคะอีซา ให้เราวงกลมเลย นะคะเตารอตมูซาอินจินอีซา จำได้ไหม เวลาครูถามเราต้องตอบได้นะ เตารอตคู่กับนบีมูซาอินจินคู่กับอีซา ข้อนี้ออ่างกับออ่างจำได้นะออ่างกับออ่างจำได้ต่อ
จำได้ครับ
มูซา
ไป เรามาดูต่อ ไม่ค่อยนี่ต่อไปซาบูตคู่กับ
ซาบูร
ท่านนบีดาวุดนะคะซาบูตดาวุดซาบูตดาวุด
นบี ดาวุด
ซาบูตดาวุด
นบีดาวุด
ต่อไปอัลกุรอานอันนี้ออกสอบแน่นอนนะออกสอบแน่นอน นะคะออกสอบแน่นอนไม่ว่าจะ เป็นสอบโรงเรียนหรือว่าสอบแข่งขันอะไรนะคะ อัลกุรอานเนี่ยจะมีการถามตลอดเลยว่า
มุฮัมมัดค่ะนบีมุฮัมมัด
ใช่ค่ะ
ท่านนบีมุฮัมมัดค่ะ
ว่าอัลลอฮฺประทานให้แก่ใครนะคะให้แก่ท่านนบีไหนนะคะ ให้เราจำแบบนี้นะ เวลาเรา
ครับ
จำว่าเตาคะ ใครมีใครเรียกครูหรือเปล่าเมื่อกี้ เตารถ คู่กับใครคะเตารถ มูซา
มูซา
อินจิล
อีซา
อินจิล อีซา และก็ซาบูร คู่กับ ดาวุด
ดาวุด
ถูกต้องค่ะต่อไป อัลกุรอาน
อัลกุรอาน
คู่กับ
นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ถูกต้องค่ะ
ไม่
แค่นี้ก็ได้นะคะ โอเค ให้เราทำแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะจะได้จำง่ายนะ มันมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมมีที่ว่างอยู่ใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหมลายมือครูสวยใช่ไหม <laughs> ลายมือครูสวยใช่ไหม เสร็จหรือยังเอ่ย ให้เราวงกลม ให้เราวงกลมในนี้นะ วงกลมตรงนี้
ยังครับ
วงกลมตรง วงกลมตรงนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวครูรอนะ วงกลมตรงนี้ วงกลมตรงนี้ แล้วก็เขียนตรงนี้ ใช่ใช่นะคะ
ท่องจำคะ
ใช่ใช่ค่ะ ให้เรากลับไปท่องจำนะคะ
คัมภีร์
คัมภีร์ที่เราต้องรู้จักมีกี่คัมภีร์ แล้วคัมภีร์อะไรบ้าง นะคะ แต่ละคัมภีร์ อัลลอฮ์ประทานให้ใครบ้าง ประทานให้แก่ท่านนาบีคนไหนบ้างนะคะ
มีสี่เล่ม
ท่านนบีมูซา
เตารอต
ท่านนบีมูซาท่านนบีอีซา
เดี๋ยวเตารอตกับใคร
ท่านนบี ดาวุด
เตารอตกับ
มูฮัมหมัด
อีซา
มูไหมมูซาไหมเตารอตกับมูซา อินจิลกับ อ
อีซา
ี ซา ซาบูร
ดาวุด
ดาวูดถูกต้อง และก็อัลกุรอาน
มูฮัมหมัด
กับ มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เก่งมาก อันนั้นคืองานที่หนึ่ง งานที่สอง งานที่สองครูต้องการให้เรานะคะ หาว่า นาจิสหมายถึงอะไร นาจิสหมายถึงอะไรบ้าง นาจิส
หนูไม่เห็นหน้า หนูเห็นแต่ของครูคนเดียว
ค่ะ เห็นหน้าใครคะนะคะ เดี๋ยวเราไป นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ อ่านวิชาศาสนบัญญัตินะคะ ศาสนบัญญัติ ในบทที่4นี่เรื่องนาจิสนะคะ ให้เราอ่านดูนะคะว่านาจิสหมายถึงอะไรและสามารถแบ่งได้กี่ประเภท เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ครูจะถามนะคะว่านาจิสหมายถึงอะไรและก็แบ่งได้กี่ประเภท
คือ
ได้ไหมคะ ให้เราอ่านล่วงหน้าวิชาศาสนบัญญัตินะคะ ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ได้นะ ก็คือให้เรากลับไปอ่านล่วงหน้าในวิชาศาสนบัญญัติในหน้าที่ 6 และ 7 ของวิชาศาสนบัญญัตินะ โอเค ก็วันนี้เนื้อหาของเราก็มีเพียงเท่านี้ สาเหตุอะไรที่ครูถึงสอนแค่วิชาเดียวในวันศุกร์ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เราก็เจอกันอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้ก็ค่ะสำหรับคืนนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
โอเคค่ะ